มาใหม่อีกแล้วอีกแล้ว เกมใหม่ที่ thegreadt เริ่มเล่นนะฮะ ชื่อเกมว่า Super Heirs เป็นเกมกากาเกมจีน ภาพกาการะบบงั้นๆนะฮะ แต่โคตรหนุกเลยตอนนี้ก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นเกมที่แบบ character นี่คือแบบเอามาจากนู่นนี่นั่นทั่วโลกไปหมดเลยนะฮะ มาดูกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างที่เกม มีแล้วก็ thegreadt ได้รับมาแล้วนะฮะ เนี่ยดูดิดูตัวข้างซ้ายนี่นะฮะบูมานี่ อันนี้เอามาเล่นเอาเข้าทีมมานะฮะองค์หญิงจีจี้นะไข่ดาวตบหน้า ชินจังอะไรก็มีดูดิ ป๊อปอายป๊อปอายอย่างรอ ไอ้นี่ไอตัวที่มันทุบน้ำแข็งในเกมเฟมิคอมอ่ะยังเอามาเล่นนะฮะอาราเล่ก็มีถืออุนจิมาเลย ฟูจิวาระนะฮะ เต่านินจาผอมไปนิดนึง อาโนก็มาชเรดเดอร์นี่ชเรดเดอร์นี่อาโนนะฮะแรกๆต้องเลี้ยงอาโนไว้นะฮะถึกนะฮะเอาเป็นตัวแท้ง หลังๆผมไม่ใช้ละ นี่ตัวฮิวกระตุกกระตุกกระตุกเลโกลัสก็มาชุนหลีนะฮะ แรกๆจะมีแค่นี้ก่อนพอเลเวล50เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มมาให้อีกเยอะนะฮะ ชอบมากเลยเกมนี้มันสนุก มันติงออกแนวติงตองนะฮะนี่ที่ชอบสุดคือจับทาสนะมีฟังก์ชันจับทาสจับคนเป็นทาสดูดิเลี้ยงไว้ในห้องเงี้ย ไอ้เชี่ยโคตรจี้เลยอะ สั่งให้หาบขี้อย่างงี้ไอ้สัตว์ อ่ะหาบขี้เข้าไปหาบขี้เสร็จเราก็จะได้พวก เงี้ยมีรางวัลให้นะฮะก็กดรับรางวัลนะฮะ ก็ได้ EXP ได้เพชรได้อะไรเงี้ย ชอบใช่ไหมเลยฟังก์ชันนี้นะฮะจับคนอื่นมาเป็นทาสอยู่ในห้องเรา เอาแส้ฟาดก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ PVP ก็ขำๆก็คือจัดทีมไว้อะมันเป็นเกมที่จัดทีมแล้วก็ตอนสู้ก็ปล่อย auto ไปนะฮะ ความโหดอยู่ที่เราโมตัวโมทีมของเรา จริงๆแล้วทีมไม่ต้องเหี้ยอะไรเลยนะฮะปล่อย ไอioriตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวดูความ จังไรของioriนะฮะ ioriเป็นตัวที่เราจะได้เมื่อเล่นครบ5วัน เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันเหี้ยขนาดไหนนะฮะ กระตุกกระตุกไอสัตว์กระตุกกระตุก อ่ะตุกตุกตุกioriโชว์เท่ากระตุกนะฮะ damage ดู damage นะฮะ ดู damage อาโนเป็นตัวแท้งที่ดีนะฮะแรกๆต้องใช้เพราะมันยิงแล้วดูดเลือด จับตามองที่iori ตัวเดียวนะฮะ พังหมดนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ PVP เวลาสู้ลงดันก็เป็นประมาณนี้ คือสำคัญตรงioriนี่แหละ พอเล่น 5 วันเนี่ย เราจะได้รับioriมานะฮะ พอได้รับแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรที่ทำมาทั้งหมดลืมให้หมด ถอดของทุกคน ถอด gem ถอดเทปจากทุกคนเอามาใส่ioriตัวเดียว โมมันตัวเดียวนะฮะ ให้ cap มันเยอะๆอยู่ตัวเดียวก็พอ คือioriเนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ย เอาของที่ดีที่สุดของตัวอื่นมาใส่เลย อย่างที่บอกนะฮะ gem นี่แบบถอดของคนอื่นมาตีรวมเลยให้เลเวลสูงๆแล้วใส่ioriตัวเดียว เพราะว่าเป็นตัวที่ตีแรงมาก เสร็จแล้วตีเนี่ย มันได้ MOR เพิ่มทุกครั้งที่ตีเนี่ย ทำให้ skill มาเร็ว มันก็จะได้ตีอีกตีอีกอยู่งั้นนะฮะ คือถ้าทำ cap ถึง 20,000 เนี่ย เลเวล 45 ทั้งทีมสู้เราคนเดียวไม่ได้ ตอนนี้ก็มีกิลแล้วนะฮะ กิล LR ถ้าใครอยากเข้าขอได้เลยนะฮะ รับทุกคน กิลชื่อกิล LR นะฮะ ไป search ได้เลย กิลของ thegreadt เองนะฮะ ก็มีเพื่อนอยู่ตอนนี้ทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะฮะ ใครจะเล่นก็ขอเข้ากิลได้เลยนะฮะ เข้าฟรีไม่คิดตังค์นะฮะ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเล่นต่อก่อน เดี๋ยวมีคลิปอีกเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าติดแล้วนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ